ฮัลโหล โอเค ฮัลโหล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aphro's Café Cafe ที่มีไพ่มากกว่าเครื่องดื่มและมีดวงมากกว่าความรักค่ะ วันนี้มาอยู่กันในหัวข้อ Pick a Card ตอนแรกก็จะทำเป็น random แต่ก็ช่างมันเถอะเพราะว่าไม่ได้จะเปิดอะไรมาก ไม่ได้จะอ่านอะไรมาก หัวข้อสำหรับคนโสดนะคะ ดวงความรักสำหรับคนโสดอ่าหนูจะตีให้ก่อนสิ้นปีนี้นะคะว่าแบบ คนโสดอ่ะ จะมีแฟนกับเขาไหม จะแบบว่าจะแบบว่ามีคนคุยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบ จะมีคนเข้ามาบ้างไหมอ่ะอืมคนโสดอ่ะนะคะนี่ครับตรงนี้ พร้อมยัง หนึ่งสอง แล้วก็ก่อนดูจะดูเป็นคำใบ้แล้วก็ลัคนาราศีแล้วก็ดาวจันทร์ของคุณเนาะ โอเค ลัคนาราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ขอแค่เอ้ยลืมบอกกองที่หนึ่งจะเริ่มจากฝั่งนี้นะ ลืมขอบอกบอกแค่ว่าเออยังไงอะลัคนาราศีไม่สำคัญขอแค่คำใบ้สำคัญก็พอแค่แค่คำใบ้ตรง ถ้าเกิดลัคนาราศีดาวจันทร์เงี้ยไม่ตรง แต่คำใบ้ตรงก็ดูต่อได้ มา ของชาวกองที่หนึ่งนะคะขอดูหน่อยลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์แล้วก็คำใบ้เกี่ยวกับตัวคุณหน่อย มา ปั๊บห้าดาบกับหัวนะคะ ราชาถือถ้วยกับหัว The Wheel of Fortune หัวตั้ง สิบดาบกับหัว เจ็ดเหรียญกับหัวค่ะ เก้าดาบกับหัวและ The World หัวตั้ง โอเค อย่างแรกคุณ อืมอ่ะลัคนาราศีดาวจันทร์ก่อน มิถุนตุลกุม มิถุนตุลกุม โอเคต่อเมื่อกี้ไปเปิดประตูให้แม่มา อืม มิถุนตุลกุม มีกรกฎพิจิกก็มา The Wheel of Fortune อืม น่าสนใจ รู้สึกว่าน่าจะเป็นธาตุลมเหมือนกัน อืม มิถุนตุลกุมมีนพิจิกกรกฎ ธนู โน พิจิก มิถุนตุลกุมมีนพิจิกกรกฎ yes และอันนี้ก็น่าจะเป็น มังกร มิถุนตุลกุมมีนพิจิกกรกฎมังกรอาจจะเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณนะคะ เราจะเป็นเดือนเกิดของคุณได้ โอเค หนึ่ง อันนี้คำใบ้เล็กๆน้อยๆก่อน คุณชอบคนที่ มีความฉลาดทางด้านอารมณ์สูง คนที่ใจเย็น คนที่ มี empathy หรือว่าความเข้าอกเข้าใจที่สูง ชอบคนที่เข้าใจ คนที่รับฟังและไม่ตัดสิน เป็นคนที่แบบฟัง ฟังไม่ได้เพื่อตอบกลับ แต่ฟังเพื่อที่จะเข้าใจ และถ้าทะเลาะก็คือทะเลาะเคลียร์ปัญหาคุยเพื่อที่จะแบบ โต้เถียงเพื่อที่จะแบบ เอ่อ เพื่อที่จะเข้าใจไม่ได้แต่แบบเถียงเพื่อชนะ อืม ประมาณนี้ แล้วก็คุณเป็นคนที่เชื่อเรื่อง อืม ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ แล้วคุณก็เป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่ ground มากๆ เป็นคนที่มีเหตุผล แล้วก็เป็นคนที่มีตรรกะที่ดีมากๆ ก็คือแบบว่า มองโลกแบบว่า ถ้ามันมีวันที่แย่ มันจะต้องมีวันที่ดีแน่นอน เพราะว่ามันเหมือนแบบชีวิตเราอะมันเป็นวงเวียนอะมัน มันแบบ มันวนอะชีวิตเรามันวนอะมันไม่ใช่วนลูปนะ แต่มันแบบ มันเหมือน roller coaster บางวัน บางวันขึ้นสูง บางวันลงดิ่งอะไรเงี้ย บางวันแบบ บางทีแบบ บางทีมันก็เวลาเราเล่น roller coaster มันก็จะสูงลงสูงลง บางทีก็ไปอย่างนี้ถูกปะล่ะ อืม คล้ายๆกันเลย คุณก็เลยเปรียบเทียบกับชีวิตอะไรประมาณนั้น คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดมาก เป็นคนที่ละแบบ อาจจะเป็นคนที่เคยคิดมากก็ได้ แบบตอนกับชีวิตนะ ตอนนี้ก็แบบฉันละแล้ว ฉันปลงแล้ว ฉันไม่เอาแล้ว ไม่คิดมากแล้ว อืม ประมาณนี้อะ จะเป็นประมาณนั้นอาจจะเริ่มแบบไม่ค่อยคิดมากแล้ว แล้วก็ ไม่ค่อยชอบเอาชนะอะจริงๆ คุณไม่ค่อยชอบเอาชนะคน คือถ้าเกิดรู้เลยว่า คือถ้ามอง จะเป็นคนที่มองออกแบบว่า ถ้าคนนี้เราเถียงไปแล้วเขาไม่ได้อะไร แล้วเราก็ไม่ได้อะไร จะไม่เถียง และจะยอมปล่อยให้ชนะไป จะยอมปล่อยให้แบบ เออ เธอชนะไปเลย เธอเอาไปเลย ฉันไม่เถียงอะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบรอ ความอดทนที่ค่อนข้างต่ำ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบรออะไรเลย บางคนอาจจะอยู่ไกลบ้านนะคะ อาจจะใช้ชีวิตอยู่ตั้งหลักปักฐานแบบต่างประเทศ หรือว่าอยู่ไกลบ้านอะไรเงี้ย จริงๆในประเทศได้ไหม ได้ แต่มันไกลมากๆอ่ะ คือใช้เวลาเดินทางเป็นวันนะถึงจะถึงอะไรเงี้ย หรือจริงๆมันเดินทางไกลบ้าน มันอยู่ไกลบ้าน ไม่ได้อยู่ใกล้บ้าน บางคนอยู่ต่างประเทศเลยนะคะ และ อาจจะเป็นนี่ก็ได้ บางคนชอบ สายฝอบางคนชอบแบบ เออฝรั่ง บางคนจะชอบแบบ คนเอเชียน ตี๋ๆอะไรอย่างเงี้ย แบบจีนเกาหลีญี่ปุ่นอะไรประมาณเนี้ย หรือบางคนชอบทั้งสอง หรืออาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ ชอบคนเอเชียด้วยกันนี่แหละ แต่ ไม่ได้เอเชียจ๋า มีความเอเชียแบบสายฝออาจจะเป็นลูกครึ่ง หรือเอเชียที่อยู่ต่างประเทศแล้วมีความคิดแบบ สายฝอประมาณนั้นอะ หรือแบบ อืม มันจะเป็นประมาณนี้ บางคนชอบทั้งสอง บางคนชอบอย่างใดอย่างหนึ่ง บางคนชอบแบบผสมกัน อืม จริง <laughs> โอเค มีอะไรอีกไหม คุณเคยผ่าน คุณเคยผ่านอะไรที่มันหนักๆมาแล้วอะ เคยผ่าน ไม่น่าล่ะ ทำไมคุณเป็นคนที่ปลง เคยผ่านอะไรที่มันหนักๆมาแล้วแบบ การสูญเสีย การหักหลังอะไรคือผ่านมาหมดแล้ว แล้วก็แบบ เหมือนชินกับชีวิตแล้วอะ ไม่ได้เศร้านะ แต่แบบมันชินแล้วอะ แล้วมันก็แบบ มันก็ละแล้วอะ มันปล่อยวางแล้วอะ มันแบบ อืม ไม่คาดหวังอะไรกับใครแล้วอะไรประมาณเนี้ย อืม โอเค ขอดูหน่อยค่ะ ก่อนสิ้นเดือนเนี้ย เอ่อ ตุลา อ่ะ สามเดือนภายในก็คือ ก่อนสิ้นปีเนี้ย ปีสองพันยี่สิบห้าเนี้ย คนโสดกองเนี้ย จะมีคนเข้ามาคุยไหม หรือจะมีแบบ เออ จะ จะมีคนคุยกับเขาบ้างไหม จะมีคนเข้ามาคุยไหม ความรักเป็นยังไง จะได้โสดต่อหรือว่าจะอะไรยังไงนะคะ อะไรประมาณนี้ อืม ในความรักคนโสดเป็นไง สำหรับกองนี้ ไม่รู้จะเรียกชื่อไพ่ไหนมา อืม ความรักไม่ได้นิ่งนะ กองนี้ความ ความรักกองนี้ไม่ได้นิ่งเด้อ เอ้ย มี เดี๋ยวมีคนเข้ามา เดี๋ยวมีคนเข้ามาคุย เดี๋ยวจะได้เจอนะ จะได้เจอคนที่เข้ามาคุย อยู่ เพราะว่าความรักมันไม่ได้นิ่ง ความรักช่วงนี้มันไม่ได้นิ่ง มันแบบเหมือนคุณกำลังแอคทีฟอะไรเงี้ย แต่อาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์ จะเจอคนคนนั้นผ่านโลกออนไลน์ อาจจะเจอแบบเพื่อนของเพื่อน หรืออย่างงี้ก็ได้นะ เล่นเกมกันอยู่ แล้วอยู่ในตี้เดียวกัน อยู่ใน กลุ่มเดียวกันอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ เออ แล้วก็เล่น แล้วก็ กลายเป็นว่าปิ๊งปิ๊งกันซะงั้นอะไรอย่างเงี้ย อืม ถามว่ามีไหม มี เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาชอบ มีคนเข้ามาให้สนอกสนใจ เอ่อ พิเศษตรงที่โลกออนไลน์ หรือว่าคนใกล้ตัว อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็น คนรู้จักอะไรเงี้ย เพื่อนของเพื่อนก็ได้ อืม โลกออนไลน์จำไว้ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะ บาย อู้ ลืมบอกว่าคนคนนี้อาจจะรุ่นราวคราวเดียวกันนะ อืม โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ Aphro's Café ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กองที่ สองนะคะ หรือ Illuminate เอส พี Revolution Illuminate Tarot Deck นะคะ Yes มา เป็นไพ่ที่ใช้บ่อยมากอันเนี้ย มันจับถนัดมืออะแล้วมันสวยอะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์แล้วก็คำใบ้สำหรับคนกองนี้หน่อยค่ะ หกดาบกับหัว ห้าไม้เท้ากับหัว The Wheel ขึ้น The Star ว้าว คนกองนี้ Justice กับหัว Judgment และ Two of Cups กับหัว เปิดดู The Chariot ไม่คือเมื่อกี้มันอยากได้แต่ว่าสุดท้ายก็เปิดใบนี้ อืม โอเค ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ที่เป็นไปได้นะคะ มิถุนตุลกุมธาตุลมมาหมดเลย มิถุนตุลกุมธาตุลม I'm going to say มีนพิจิก ออมีนกรกฎ มิถุนตุลกุม เน้นไปที่กุม แล้วก็มีน กรกฎ อือฮึมีนกรกฎ หรือธาตุหรือพิจิกก็มีวะ มิถุนตุลกุมมีนพิจิกกรกฎธาตุลมธาตุน้ำนะคะอาจจะเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เน้นๆนะคะ มีนพิจิกกุมตุล อืม เน้นๆ โอเค หนึ่ง มันมี The Star ขึ้นนะ The Star ขึ้นนะ อ่าโอเค ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจออะไรที่ เหมือนตอนเนี้ยคุณพยายาม เดินออกมาจากดราม่าอะไรเก่าๆ ให้เพื่อที่จะให้มันอะจบไปอยู่ในอดีต คือพยายามเดินออกมาจากดราม่า พยายามเดินเอาตัวเองออกมาจากที่ที่เรารู้สึกว่าเหนื่อย ที่ที่เรารู้สึกว่า เราถูกเราสูญเสียพลังงาน เราถูกแบบดูดพลังงานไปอะไรเงี้ย คุณกำลังปล่อยให้มันอยู่เป็นในอดีต แล้วก็พยพยายามที่จะเยียวยาตัวเองอยู่ ถามว่ามันทำได้ดีไหม มันยังทำไม่ดีได้ขนาดนั้น ตัวคุณตัวคุณน่ะก็รู้นะว่า เออ มันเป็นเพราะใคร มันเป็นเพราะอะไร จริงๆคุณรู้แต่ คือมันใช้เวลาเรื่องเนี้ยไพ่ก็เลยขึ้นไงว่ามันยังมันมันก็เลยยังขึ้นแบบมันก็เลยยังทำได้ไม่ดีขนาดนั้น มันยังสูญเสียการ balance เหมือนคุณสูญเสียการ balance เหมือนคุณสูญเสียการเป็นตัวเองไปอ่ะพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น คุณก็เลยพยายามแบบเออเอาตัวเองออกมาและปล่อยวางสิ่งสิ่งนั้น พยายามเยียวยาพยายามดูแลตัวเองและนี่คือสิ่งที่ดีมากค่ะ การที่มีสติอยู่กับปัจจุบันแค่นี้ดีมากแล้ว เราไม่จำเป็นจะต้อง เจอแป๊บๆแล้วเราก็สามารถ move on ได้เลย no เราไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น เราแค่รู้ตัวว่าเนี่ยเราต้องเอาตัวเองออกมาจากตรงนี้ เพราะที่เนี่ย เราอยู่ไปเราก็ยิ่งโดนดูดพลังงาน เราก็ยิ่งเหนื่อยเนี่ยคือสตินี่คือการที่มี เอ่อ อืม self awareness ก็คือ การสังเกตตัวเองที่สูงอืมการสังเกตตัวเองที่สูง แล้วแบบ นี่คือเก่งแล้วอะแค่เราสังเกตสิ่งสิ่งที่เป็นแล้วเราเริ่มฟังเสียงหัวใจตัวเองเนี่ยคือก็เก่งแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องแบบเจอแป๊บๆแล้วก็ move on ได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องแบบวิวันสองวัน move on ได้เลย ไม่ต้องไม่จำเป็น อืม นะ เหมือนคุณกำลังเจออะไรบางอย่างอยู่อะ และ อ่าอาจจะมีคำใบ้นี้ด้วยนะ คุณเป็นคนที่ เนื้อหอม อาจจะเป็นคนที่เนื้อหอมก็ได้ อันนี้คำใบ้เล็กๆน้อยๆไม่จำเป็นจะต้องตก แต่จริงๆทุกคนสวยในแบบของตัวเอง ไม่ใช่ ไม่ใช่เวลา <laughs> ไม่ใช่เวลา ไม่ใช่เวลา อ่า มันเหมือนคุณกำลังโดนทดสอบอะไรบางอย่าง คือตอนนี้กำลังติดอยู่กับ judgment อะ judgment กลับหัว อืม คุณ รู้สึกแบบเหมือนถูกกักขังอะ ไม่รู้สึกอิสระ ประมาณนั้น Yes, I'm blaming you. You know what I'm thinking, see in your eye. โอเค ขอดูหน่อยค่ะ ความรักคนโสดกองนี้หนูว่ากองนี้น่าจะโสดต่อไปนะ น่าจะ คือถ้าดูจากตรงเนี้ย พลังงานคุณไม่พร้อมที่จะเปิดความรักเลย ไพ่จริงๆตรงเนี้ย จริงๆมันก็ชัดเจนตั้งแต่สองใบสรุปตั้งแต่ก่อนหน้าแล้วอะ อืม judgment กลับหัวแล้วก็ตามมาด้วยสองถ้วยที่กลับหัว คือเหมือน energy ตอนนี้คุณยังไม่พร้อมอะ เหมือนต้องดูแลตัวเองไปก่อน แต่เรามาดูก่อน เผื่อไพ่อาจจะบอกอื่นๆด้วยนะคะ ห้าถ้วยกลับหัว แปดเหรียญกลับหัว The Moon ใช่ The Moon กลับหัวคุณคิดเรื่องมากอะไรอยู่หรอคุณ คิดอะไรอยู่หรือเปล่ามีเรื่องอะไรเป็นพิเศษอยู่หรือเปล่า ถามว่าความรักมันมีโอกาสเข้ามาไหมมีแต่มันจะโอกาสล่ะมันจะมาหลังจากที่คุณน่ะเอาตัวเองออกมาจากจุดนี้อยู่แล้วตอนนี้คุณกำลังอยู่ในจุดที่แบบคุณพะวงอ่ะคืออยู่ในจุดที่แบบเครียดคิดมากและจะต้องแบบ เหมือนอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อยู่ในจุดที่อืม ไม่ใช่จุดตกต่ำแต่มันเหมือนอย่างที่บอกว่าคุณเจออะไรบางอย่างแล้วมันค่อนข้างดูด energy คุณแล้วคุณก็ค่อนข้างเหนื่อยไปกับสิ่งสิ่งนั้นคือคุณกำลังพยายามเอาตัวเองออกมาจากดราม่าอะไรบางอย่างอยู่อะไรเงี้ย อืม แล้วคุณอยากปล่อยมันไปซึ่งตอนนี้คุณไม่ได้เศร้าแหละแล้วคุณก็ ไม่รู้อะแปดเหรียญกลับหัวคุณอาจจะพยายามนะแต่มันยังพยายามได้ไม่สุดอะไรเงี้ย มันก็เลย หลีดมาทำให้คุณต้องแบบรู้สึกเหงาหงอยรู้สึกแบบ อืมซึ่งคำตอบคือถามว่ามันจะมีไหมมีแต่คุณจะต้องเคลียร์ตัวเองจากตรงนี้ก่อนคุณจะต้องทำให้ energy ของคุณตัวเองสดใสก่อนคุณจะต้อง refresh energy ของตัวเองใหม่ก่อนคุณจะต้องเอาตัวเองออกมาจากตรงนี้ก่อนแล้ว เร็วสุดห้าเดือน เร็วสุดห้าเดือนจะมีคนเข้ามาช้าสุดสิบเดือนหรืออาจจะหนึ่งปีถึงจะมีคนเข้ามา อืม คือตอนนี้คุณไม่ได้เศร้าแต่พลังงานของคุณน่ะมันยังรายล้อมด้วยความ toxic อยู่คุณยังไม่ได้ refresh energy ของตัวเองและสิ่งสิ่งนี้มันต้องใช้เวลาและจะทำยังไงให้การ refresh energy ของตัวเองเนี้ยมันได้ไวขึ้นการที่จะแบบทำให้ energy ของเราสดใสขึ้นอะไรเงี้ยพลังงานของเราสดใสขึ้นเรากลายเป็นคนที่สดใสขึ้นมันทำยังไงคือคุณต้องแคร์ตัวเองคุณต้องดูแลตัวเองคุณต้องเติมเต็มตัวเองเนี่ยคือการที่เราจะ สตาร์ทพลังงานใหม่ที่เราจะเริ่มพลังงานใหม่จากชีวิตในชีวิตเราอืม แค่นั้นเลย คุณมีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องแบกรับซึ่งถ้าเกิดความรักมาตอนนี้พังยังไงก็พังเพราะว่า energy ของคุณมันไม่พร้อมต่อให้คุณจะแบบ เหมือนต่อให้คุณจะแบบดูแลดีแค่ไหนอะแต่พอ energy มันไม่ใช่อะมันจะต้องมีการดีดกันออกอยู่ดีอะอืม เพราะฉะนั้นถามว่าจะมีไหม มีแน่นอนแต่ต้องดูแลตัวเองก่อนแค่นั้นเอง โอเคค่ะขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะอืมดูแลหัวใจตัวเองดีๆรักตัวเองเยอะๆโอเคไหม ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย กองที่สามนะคะ โวยวายโวยวาย ขอดูลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณหน่อย โอ้ยแม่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 ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น ตัวเอง ไพ่นี้แข็งมากเลยอ่ะเกลี่ยไม่ค่อยได้ แข็งแข็ง แป๊บนึง ใจเย็นใจเย็นลัคกี้ใจเย็น ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณหน่อยค่ะ แล้วคำใบ้เล็กๆน้อยๆด้วย สิบดาบหัวตั้ง สิบไม้เท้าหัวกลับ แปดเหรียญหัวตั้ง ราชินีถือไม้เท้าหัวกลับ เจ็ดดาบหัวตั้ง Temperance หัวกลับ The World หัวกลับ มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนนี้คุณกำลังเจอสถานการณ์ที่แย่ หนูถามแค่ว่ามันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะสิบดาบขึ้นมาใบแรก คุณกำลัง ไม่ใช่จมปักอยู่กับอดีต กำลังเจอสถานการณ์สถานการณ์หนึ่งที่ทำให้คุณเสียใจมากๆ มันอาจจะเป็นเพราะมันอาจจะเป็นภาระหน้าที่ที่ต้องแบกรับ คือ คุณรู้สึกเหนื่อย อืม ไม่ว่าจะเหนื่อยกายหรือเหนื่อยใจ มันอาจจะเป็นเพราะภาระหน้าที่ที่ต้องแบกรับ หรือการหักหลัง ทรยศหักหลัง ซึ่ง คุณรู้สึกเหนื่อยนะ แต่คุณไม่ท้อ พยายามใช้ชีวิตต่อไป ข้างในอ่ะ มัน ไม่ค่อยมีความสุข มันดูไม่ค่อยมีอิสระ เหมือน หนูไม่รู้นะว่าคุณเจอเรื่องเรื่องนึงแล้วมันเปลี่ยนตัวตนของคุณไปหรือเปล่า คุณแต่ก่อนอาจจะเป็นคนที่ร่าเริงร่าเริงพอมาเจอเรื่องอะไรแบบเนี้ย กลายเป็นอีกคน กลายเป็นมาเจอมุมที่ตัวเอง ไม่คิดว่าจะเป็นขนาดนี้ และไม่คิดว่าตัวเองจะ มีตัวตนแบบนี้อยู่ เอ่อ หนูไม่เห็น passion ในการใช้ชีวิตเลย โอเคค่ะ เหนื่อย ใช่ หนูเข้าใจว่ามันเหนื่อย หนูไม่รู้หรอก มุมหนูตรงเนี้ย หนู มาทำแค่เนี้ย หนูพูดแค่ตรงเนี้ย หนูไม่รู้หรอกว่าชีวิตหนูเนี่ย คุณเจออะไรอยู่ ตอนเนี้ยคุณกำลังเจออะไรอยู่ คุณกำลังสู้กับอะไรอยู่ หนูไม่รู้ หนูไม่สามารถรู้ได้ แต่สิ่งที่หนูสามารถช่วยได้ หนูช่วยได้แค่ว่าชีวิตของเราอะมันเหมือน roller coaster และมันจะวน loop ก็คือเราจะเจอเรื่องดีๆ และเราจะเจอเรื่องร้ายๆ ถ้าเราไม่มีเรื่องร้ายๆในชีวิต เราจะไม่มีวันเห็นคุณค่าในเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเลย การที่คุณพยายามเอาตัวเองออกมา การที่หาอะไรทำอย่างเงี้ย ใช่ มันเป็นสิ่งที่ดี แต่คุณอย่าลืมตัวเติมเต็มตัวเอง อย่าลืมตัวเอง อย่าลืมถามตัวเองว่าหนักเกินไปไหม แสดงความเป็นห่วง แสดงความรักให้ตัวเอง แค่ว่ามันหนักเกินไปไหม ถ้าหนักเธอพักได้นะ เธอไม่ต้องสู้อะไรแบบเนี้ยด้วยตัวคนเดียว เหนื่อยก็พักได้ คุณไม่จำเป็นจะต้องรู้สึกผิดที่ตัวเองไม่ได้ทำงาน รู้สึกผิดที่ตัวเองนิ่งเฉย การพักมันคือการทำงานเหมือนกัน การพักมันคือการที่เราปล่อยให้ร่างกายเราได้พักเต็มที่ เพื่อที่เราจะได้มี energy boost boost ไปสู้ในวันต่อไป ทุกครั้งที่คุณได้ตื่นมาและได้หายใจลืมตา นั่นคือโอกาสที่จะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นจากเมื่อวาน ตอนเนี้ยคุณรู้สึกหนูหนูไม่เห็นเลยอะว่าหนูไม่เห็น passion ในการใช้ชีวิตเลย คุณอาจจะมีความสุขใช่ คุณอาจจะมีความสุขแบบกับคนอื่น แต่พอมาอยู่กับคนเดียวมันกลายเป็นว่า คุณไม่มีความสุข คุณไม่สามารถอยู่กับตัวคนเดียวได้ คุณเหนื่อย กลายเป็นว่าคุณเหนื่อย โอเคอืมสิ่งที่หนูพูดอะหนูไม่รู้ว่ามันจะไปตรงกับใครไหม แต่เพราะว่าหน้าแรกที่หนูเปิดมาหนูไม่เห็น passion ในการใช้ชีวิต แต่พอหนูเปิดมาปั๊บ โอเค เจ็ดเหรียญกับหัว สี่ไม้เท้าหัวตั้ง อะ เริ่มมี passion แล้ว หนึ่งเหรียญหัวตั้ง และก็มี King of Swords หัวตั้ง อืม อาจจะเจอ คุณอาจจะเจอโอกาสอะไรใหม่ๆนะ อาจจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต ที่คุณอาจจะต้องรับผิดชอบ แต่หนูพูดยังไงดีอ่ะ อืม คุณอาจจะไม่ได้เศร้าก็ได้นะ แต่คุณอาจจะแค่แบบ ไม่รู้ว่าจะต้องใช้ชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรอะแบบว่า มีก็มีก็มีแบบเหมือนแบบไม่ได้ไม่ได้ในทางที่ negative นะแต่ positive ก็คือเหมือนแบบว่าก็มีทุกอย่างแล้วก็เออเราก็มีความสุขได้แล้วแล้วก็ทำให้อะไรครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยได้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตต่อไปเพื่ออะไรอย่างงี้ก็มี เดี๋ยวเปิดเพิ่มเติมก่อน เหมือนคุณกำลังเดิน หนีจากอะไรบางอย่างอยู่อะ อืม เพราะอย่างที่บอกสิบดาบขึ้นมาใบแรกอะ เอางี้ คุณไม่จำเป็นจะต้องสู้อะไรโดยลำพัง คุณมีเพื่อนคุณมีครอบครัวคุณสามารถปรึกษาเขาได้และคุณก็รับฟังแต่ในกรณีที่ ที่พูดไปก่อนหน้านี้ไม่ตรง เอ่อ ช่วงนี้ถ้าเกิดกรณีที่พูดไปก่อนหน้าไม่ตรงนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะให้ตัวเองพัก ไม่ให้ตัวเองทำงานไม่ให้ตัวเองรับภาระอะไรที่มันหนักๆอยากเป็นประมาณแบบ lazy girl อยากเป็นแบบว่าฉันอยากอยู่ในห้องฉันอยากแบบ ฉันอยากนอนเฉยๆฉันอยากนอนอืดฉันไม่อยากทำอะไรฉันไม่อยากรับผิดชอบอะไรทั้งนั้นเพราะฉันเหนื่อยมามากแล้ว อะไรประมาณเนี้ยสองกรณี แต่จริงๆคุณมีคุณมีกระตังนะคุณคุณมีกระตังนะ โอเคขอ โอเคแล้วความรักของคนกองนี้ล่ะคะจะมีคนเข้ามาไหม สามเหรียญกับหัวหนึ่งถ้วยหัวตั้ง The Emperor หัวกับ Page of Wands หัวตั้ง Eight of Wands มี แล้วคนนี้จะเป็นคนที่ ไม่ทำให้คุณต้องมาตั้งคำถามในความสัมพันธ์นะ จะเป็นคนที่ ไม่ตั้งคำถามในตัวคุณและจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวคุณเลยแบบว่า ไม่ตั้งคำถามอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับตัวคุณเขาจะไม่ตั้งคำถามเขาจะ ให้เกียรติเขาจะเทิดทูนคุณเขาจะเชิดชูคุณ เอ่อ คุณไม่ได้แค่รักเขา คุณน่ะถูกรักด้วยเขาด้วยและเขาก็ถูกรักด้วยคุณคือทั้งสองถูกรักด้วยกันทั้งสองคุณรักเขาเขารักคุณแล้ว มันก็เลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มันไปด้วยกันได้คนคนนี้ หนึ่งอาจจะอายุน้อยกว่า แล้ว เขาอาจจะนี่นะ อาจจะมีอำภาวะอำนาจทางการเงินเนี่ย ความความคล่องตัวในการเงินของเขาน้อยกว่าคุณแต่เป็นคนที่ทำงานเก่งและเป็นคนที่ขยัน อืม เป็นคนที่กระตือรือร้นมากๆจะมีเข้ามาภายในปีนี้มีเข้ามาอยู่หนูว่า โอเคค่ะขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ